สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณทาโร่นะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็เอาประกาศจากทีมงานมาให้เพื่อนๆนะครับ ได้แบบเอามาอ่านกันนะ เอามาอัปเดตข่าวสารกันนะครับ ก็นะประกาศจากทีมงานนะจะมีการยกเลิกระบบเชื่อม Facebook นะครับ ซึ่งเป็นระบบที่เราเอา Garena ไปเชื่อมกับเฟซหรือว่าเอาเฟซไปเชื่อมกับ Garena นะครับ ก็จะถูกปิดตัวลงในวันที่ สิบสอง นะ ก็คือวันนี้แหละ วันนี้แหละ วันที่ผมได้ลงคลิปเลยนะครับ ก็เวลาบ่ายสองโมงนะอ่า ส่วนใครที่แบบมีบัญชีอยู่แล้วนะครับ แบบว่าเอ้ยมันเชื่อมอยู่แล้วนะ มันติดอยู่แล้วนะครับ แบบว่าเป็น ไอ ดี ที่เราเอามาเชื่อมไว้ตั้งแต่เนิ่นนานมาแล้ว ตัวเฟซเข้าไม่ได้หรือว่าตัว Garena เข้าไม่ได้แล้วอะไรก็ตามนะครับ ระบบจะยังคงเดิมนะเพื่อนๆจะยังใช้แบบเดิมได้นะครับ เพียงแต่ว่าใน ในหลังการอัปเดตนี้นะครับ เราจะไม่มีการกดเชื่อมเฟซได้อีกต่อไปแล้ว พูดง่ายๆว่า ไอ ดี ที่จะทำการเชื่อมเฟซหลังวันที่ สิบสอง เวลา บ่ายสองโมงเนี่ยจะไม่สามารถเชื่อมได้อีกต่อไปนะครับ ส่วนคนที่เชื่อมอยู่แล้วก็เหมือนเดิมเป๊ะเข้าใจนะ โอเค เรามาที่เหตุผลต่อมานะครับว่าทำไมเขาถึงต้องปิดระบบนี้ ระบบนี้จริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีประโยชน์มากครับ เขาก็เลย ไม่รู้สึกถึงผลกระทบถ้าเกิดมันจะตัดระบบนี้ออกเนาะ แล้วก็ระบบนี้เป็นสิ่งที่มิจฉาชีพเนี่ยใช้เยอะมากๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยู่ในวงการซื้อขาย ไอ ดี เกมนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า ไอ ดี ยกเฟซ Garena แบนนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมมากๆ เพราะราคาค่อนข้างจะถูกมากๆจริงๆครับ แต่ ไอ ดี ประเภทนี้ก็ เรียกได้ว่ากว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น ไอ ดี ที่ถูกโกงมานั่นเองนะ รูปแบบการโกงเนี่ยง่ายๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งลิงก์ให้ การแฮ็กข้อมูลหรือว่ามาจากการซื้อขายโดยตรงก็ตามนะครับ ทั้งหมดเนี่ยจะถูกแฮ็กได้แน่นอน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าโจรเนี่ยไม่ได้สนว่าคุณจะต้อง ยืนยันข้อมูลอะไรนะครับ เช่นคุณติดเบอร์มาหรือยกเมลมาก็ตาม ถ้าเกิดยังไม่ได้ข้อมูลมาก็ไม่เป็นไร เขาเอามาเชื่อมเฟซครับ แล้วทีนี้เขาไปแจ้งกับ Garena ว่าให้แบน Garena นี้ทิ้งครับ แปลว่าอะไรครับ แปลว่าเฟซที่โจรเอาไปเชื่อมเนี่ย ก็จะเป็น ไอ ดี ของโจรคนเดียวเท่านั้น เพราะ Garena เนี่ยจะไม่สามารถเข้าได้แล้วนะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นรูปแบบการโกงที่ฮิตมากๆอยู่ช่วงหนึ่งนั่นเอง ทีนี้นะครับตัว Garena เนี่ยก็น่าจะเล็งเห็นตรงนี้แล้วก็อาจจะทำการปิดระบบตรงนี้ไปนะ ก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับสำหรับคนที่เล่นทั่วไปนะก็ไม่ได้มีผลกระทบหรือว่าปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ใครที่ เชื่อมอยู่แล้วก็เชื่อมต่อไปนะครับ ส่วนอนาคตใครที่แบบว่าจะสมัคร ไอ ดี เนาะแล้วก็จะเลือกเป็นเฟซหรือว่า Garena ก็เลือกได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วนะครับ ประมาณนี้ก็มาอัปเดตง่ายๆ แล้วก็สั้นๆให้เพื่อนๆได้แบบทราบกันนะ เผื่อใครที่แบบว่าอ่านแล้วไม่เข้าใจหรือว่าใครที่ยังไม่รู้ยังไม่เห็นโพสต์ของทาง Garena นะครับ ก็ อ่ะผมเอามาอัปเดตให้นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวจะเล่นอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ อยากให้เล่นตัวไหนนะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย